ต่อกันเลยครับทุกคน กับ ในเรื่องของ โน้ตดนตรีในชีวิตของฉัน ชีวิตของเราทุกคนเนี่ยตั้งแต่เกิดมานะครับร้องแว่แว่แว่เป็นเสียง ออกมาแล้วเห็นไหม จะมองเป็นเสียงดนตรีก็ได้นะ จริงการพูดของเราเนี่ยก็เป็นเสียงดนตรีนะครับ ในสมัยกรีกโบราณเนี่ยเขาบอกว่าการพูดของเราเนี่ยก็เป็นเสียงเพลงเหมือนกัน นะแล้วก็ เกิดมาก็ร้องแล้ว นะมีเพลง Happy Birthday เกิดขึ้นแล้ว เราได้เรามีเพลงอยู่ในชีวิตตลอดนะครับนะไม่ว่าจะเกิดมา จนมาเรียนอนุบาลก็ท่อง A B C ก็ท่องเป็นเพลงแล้วทุกคนมีใครท่องแบบ A B C D E F G ท่องตรงๆไหม หรือท่องกขคง ท่องยากมากเพลงมันก็ช่วยทำให้เราจดจำใช่ไหมครับ มันก็เอามาใช้ ตั้งแต่เด็กๆนะครับยิ่งสมัยเด็กๆเชื่อว่านักเรียนทุกคนเนี่ยจะต้อง ดูพวกเพลงเพลงเด็กๆนะ Why on the bus เพลงหนูมาลีหรือฟังอะไร Mary had a little lamb little lamb หรือ Twinkle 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 little star how I wonder what you are เราได้เจอเพลงอยู่ตลอดนะบางคนบอกอุ้ยจานฟังเพลง ภาษาอังกฤษที่บ้านไม่ฟัง ฟังฟังยายแลมอืมเนี่ยเห็นไหม เกิดมาก็ฟังยายแลมเลยนะครับฟังลำไยไหทองคำ อะไรก็ว่าไปนะ คือมันได้ยินเสียงเพลงตั้งแต่เด็กๆนะครับแม่เราจะกล่อมเรานอนเนี่ยสมัยก่อนอาจารย์เนี่ยจะนอนเนี่ยก็ แม่ต้องร้องเพลงกล่อมนอนนะ จะเป็นเพลงเออ เออ อะไรนะ นกกาเหว่าเอ้ย ไข่ไว้ให้แม่กาฟัก แม่กาก็หลงรัก คิดว่าลูกในอุทร อื้อหือ แม่ มันเป็นเพลงที่ช่าง มีความเศร้าแล้วก็มีความสับสน ทำให้เราหลับไปได้ นะหลับปุ้ยเลยทีนี้ เห็นไหมครับตั้งแต่เกิดมาเราก็อยู่กับเพลงแล้วอะแล้วโตมาจนถึงตอนนี้ครับอยากให้นักเรียนลองพิจารณาว่า เออเราลองรู้ลึกเข้าไปกับมันอีกสักนิดไหม ว่าเพลงเนี่ย มัน เกิดขึ้นมาได้ยังไง นะแน่นอนแหละมันมีคนแต่งแล้วเขาเอาอะไรมาแต่งอะครับนักเรียน สิ่งหนึ่งเลยที่จะเกิดขึ้นได้ก็คือการลำดับขั้นของเสียงตัวโน้ตแต่ละตัว นะ ทำให้เกิดเป็นเสียงเพลงได้ มันอาจจะมีเพลงที่เล่นตัวโน้ตเสียงเดียวแบบโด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 มันก็คงจะ ได้แหละแต่มันไม่ค่อยน่าฟัง มันก็ต้องมีระดับเสียงของมันใช่ไหม ขั้นของมันตรงนี้นะครับเราเรียกว่าบันไดเสียง ซึ่งบันไดเสียงเนี่ย มันมีพื้นฐานอยู่สองแบบทุกคน วันนี้เราเรียนเรียนเรียนอะไรเรียน บันไดเสียงสองแบบกัน นะครับแบบแรกเราเรียกว่า major บันไดเสียงแบบ major หรือภาษาอังกฤษเรียก major scale scale เนี่ยกับบันไดเสียงเหมือนกันเนาะต่อไปนี้อาจารย์จะเรียก major scale และหรือว่า scale major นะครับ นะ scale ก็คือบันไดบันไดเสียงโอเคไหม บันไดเสียง major หรือ major scale เนี่ยมันจะมีรูปแบบ เต็มเต็มครึ่งเต็มเต็มเต็มครึ่ง ทุกคนลองท่องตามเต็มเต็มครึ่งเต็มเต็มเต็มครึ่ง เต็มอะไรอาจารย์ เต็มบาทหรือเปล่าไม่ใช่นะฮะ นะไม่ใช่เต็มแล้ว เต็มอะไรเต็มเสียงทุกคน เต็มก็คือเต็มเสียง ครึ่งก็คือครึ่งเสียงนะครับ เต็มเต็มครึ่งเต็มเต็มเต็มครึ่งเวลาเต็มเนี่ยเราจะใช้เครื่องหมาย อ้าว คนแป๊บนะ อ่ะ เวลาเต็ม นะแล้วจากอ่า C D E F G A B C ไล่โน้ตแบบนี้แล้วกันเนาะ แล้วถ้าเราจะไล่โน้ตแบบนี้จาก C ไป D เนี่ยมันจะห่างกันหนึ่งเสียงเต็ม ถามว่าทำไมเป็นเช่นนั้นนะครับทุกคนลองดูเนี่ย จาก C เนี่ยมา D เนี่ย มันจะผ่านไอ้ริมฝีดำๆเนี่ยริมฝีดำๆเนี่ยมันคือครึ่งหนึ่ง มันถูกแบ่งครึ่งไว้นะครับ เพราะฉะนั้นมัน มันจะต้องไปฝีดำๆนี่ครึ่งหนึ่งแล้วถึงจะลงมาที่ D อันนี้คือหนึ่งเสียงเต็มเนาะ จำง่ายๆก็ได้ว่ามันคือหนึ่งเสียงเต็มนะ จาก D ไป E เนี่ยหนึ่งเสียงเต็มแต่ E ไป F เนี่ยแค่ครึ่งเสียงเพราะมันไม่มีริมดำขั้น F ไป G หนึ่งเสียง G ไป A หนึ่งเสียง A ไป B หนึ่งเสียงแต่ B ไป C เนี่ยครึ่งเสียงเพราะมันไม่มีริมดำขั้น โอเคไหม งั้น ไอตัวสำคัญเนี่ยมันคือว่ามันมีตัวที่มันครึ่งเสียงอยู่สองตัวทุกคน คือตัวที่มันไม่มีริมดำขั้นเนี่ย คือตัว E ไป F กับ B ไป C เพราะฉะนั้น E ไป F จำไว้เลยมันครึ่งเสียง ตัวแปลก E ไป F ห่างกันแค่ครึ่งเสียง B ไป C ห่างกันแค่ครึ่งเสียงมีตัวแปลกอยู่แค่นี้ นะครับ ซึ่งบันไดเสียง major เนี่ย เราจะเริ่มต้นด้วยโน้ตตัว C นะครับ โน้ตตัว C เราเรียกมันว่า C major C major จะไม่มีตัวไหนติด sharp ติดแฟลตเลย ก็คือทุกตัวเนี่ยเรียกได้ตรงๆเลยนะครับ ตัวอย่างเช่น C D E F G A B C แบบนี้ แต่ถ้าโน้ตคีย์ G major มันจะมีตัวหนึ่งที่ติด sharp ก็คือตัว F sharp ทุกคนตัวนี้ มันติด F sharp เพื่อที่จะให้โครงสร้างของมันเนี่ยเป็นลักษณะเต็มเต็มครึ่งเต็มเต็มเต็มครึ่งอยู่เหมือนเดิม ถ้ามันไม่มี sharp เมื่อไหร่เนี่ยมันจะแหม่งออกมาทันที นะ อาจารย์ไม่มีเปียโนอยู่แถวนี้ด้วยถ้ามีจะกดให้ฟัง คือมันจะแหม่งแหละนะครับ เออแล้วถ้าเป็นคีย์ D major เนี่ยมันก็จะติดสอง sharp คือติดตัว F sharp กับติดตัว C sharp สองตัวเนี้ย เพื่อที่จะให้มันเป็นไปตามนั้นคือเต็มเต็มครึ่งเต็มเต็มเต็มครึ่ง คิดง่ายๆประมาณนี้เนาะโอเคไหม เออ ไม่ต้องไป ไม่ต้องไปคิดเยอะ ประมาณนี้บันไดเสียง major นะครับ มันก็จะเป็นตาม step แบบนี้ ซึ่งในบันไดเสียง major เนี่ยทุกคน มันจะ มันจะ มันจะให้ความแบบ ความสนุกสนาน ความฮึกเหิม ความรู้สึกแข็งแรงของเมโลดี้ ความรู้สึกแข็งแรงของเพลง นั้นถ้าใครอยากจะแต่งให้มันมีความแข็งแรง มีความแบบ ฟังแล้วแบบ เออ ฟังแล้วแบบสดใสร่าเริง ใช้คำนี้ดีกว่า สดใสร่าเริง ควรจะใช้เป็นในสเกล major นะครับ ก็ เดี๋ยวอาจารย์ลองยกตัวอย่างเพลงที่เป็น major scale มัน ให้ทุกคนลองฟังดู เดี๋ยวขออนุญาตเข้า YouTube อย่างเช่นเพลง Twinkle Twinkle Little Star อันนี้ก็เป็น major scale นะครับ หรือจะเป็นเพลง Mary Had a Little Lamb เป็น major scale เอาเพลงแบบ ส่วนใหญ่ถ้าเพลง เนื้อหาทาง major scale เนี่ย นะก็จะเป็นเพลงแนวประมาณนั้น เนาะ เออ ประมาณนี้แหละอะ เพลงมาร์ชเพลงโรงเรียน เพลงชาติ เอ่อ อย่างเงี้ย เป็นเพลงเมทางทาง major scale เนาะ ทีนี้มันก็จะมีอีกตัวหนึ่ง เราเรียกมันว่า minor scale minor เนี่ยมันจะตรงกันข้ามเลย มันจะให้ความหม่น นะ ให้ความหม่นของสเกล มีเพลง Rockstar ทุกคน อยากให้ลองฟัง Rockstar จะให้ทายว่าคิดว่าเป็นแบบ Major หรือว่า Minor Scale
Gold teeth sitting on a dash, she a rock star, make you.
อ่ะฟังแค่นี้พอนะครับ เพราะว่ากะว่าจะเอาไปไปลง YouTube ด้วยคลิปนี้ คิดว่าถ้าเปิดนานกว่านี้คือมันจะโดนแบนนะ ลองไปหาฟังกันเองเพิ่มเติม ที่จะพูดก็คือนอกจากคุณสมบัติของ minor scale มันจะทำให้เศร้าแล้วด้วย มันทำให้สนุกได้ด้วยตืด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 เนี่ย จังหวะแบบนี้มันก็สนุกนะ เป็น minor scale นะทุกคน นี้เราจะมาเรียน minor scale กัน ว่า minor scale เนี่ยคิดยังไงนะครับ บันไดของมันเนี่ย ระดับขั้นของมันเป็นยังไง อย่างทบทวน major scale เราบอกว่าเต็มเต็มครึ่งเต็มเต็มเต็มครึ่งนะครับ minor scale เนี่ยมันก็จะไม่เป็นเช่นนั้นแหละ ถ้าเป็นเหมือนกันมันมันจะระดับเสียงมันจะต่างกันได้ไงใช่ไหม minor scale เนี่ยจะเป็นเต็มครึ่งเต็มเต็มครึ่งเต็มเต็มนะครับนะอ่ะเดี๋ยวอาจารย์เปิดให้ดูอ่ะโอเคอาจารย์ไม่ได้เขียนมาเดี๋ยวเขียนให้ดูนะอาจารย์เดี๋ยวเขียนเขียนเขียนให้ดูนะฮะมันจะเริ่มต้นด้วยตัวลานะครับ หรือว่าตัว A นั่นเอง ลา ที โด เร มี ฟา โซ จบด้วยลา นะ หรือว่า A B C D E F G A นะครับ คุณสมบัติของมันเนี่ยจะเต็ม ครึ่ง เต็ม เต็ม ครึ่ง เต็ม เต็ม ถามว่าทำไมเป็นแบบนั้นก็ครูบอกแล้ว มันจะมี สอง ตัวพิเศษคือ E กับ F กับ B กับ C ที่มันจะห่างกันแค่ครึ่งเสียงนะครับ โน้ตในสเกลนี้เราเรียกว่าสเกล A minor นะครับ A minor แล้วถ้าอาจารย์จะอยากได้เป็น E ล่ะ E minor E minor มีตัวอะไรบ้าง E F G A B C D E สิ่งที่ต้องทำก็คือใส่ sharp ไปที่ตัว F เพื่อที่ทำให้มันยังคงอยู่ในบันไดแบบเดิมก็คือเต็ม ครึ่ง เต็ม เต็ม ครึ่ง เต็ม เต็ม ตัวนี้ไม่มีปัญหาครึ่งอยู่แล้ว ปัญหามันอยู่ตัวเนี้ย F ไป G เนี่ยปกติมันห่างกัน เท่าไหร่ เอาแค่ E ไป F ก็ได้ E ไป F มันห่างกันครึ่งเสียงใช่ปะ ทีนี้เราจะทำให้ F มัน สูงขึ้นเพื่อให้มันห่างกัน เป็นเต็มเสียงแล้วก็ครึ่งเสียงเงี้ย ให้มันถูกต้องที่เหลือมันก็ได้ของมันอยู่แล้ว เนี่ยมันก็เกิดการติด sharp ติดแฟลตเกิดขึ้นตามตัวโน้ตเพื่อให้บันไดเสียงมันเป็นไปตามที่ผู้แต่งต้องการที่อยากให้มันออกมานะครับเขาก็ใช้บันไดเสียงให้เหมาะสมกับเพลง นั่นคือเรื่องของบันไดเสียง minor แล้วก็ major นะครับทุกคน อยากให้ทุกคนลองไปฟังเพลงเนาะแล้วก็ลอง คิดเอ่อลองเดาซิว่ามันเป็น major หรือว่าเป็น minor นะครับ แล้วลองอยากรู้แบบอยากรู้จริงๆอ่ะโหอาจารย์ไม่ไหว อยากรู้จริงๆว่ามันเป็น major หรือ minor อาจารย์อนุญาตให้ทักนะ ให้ทักมาใน ใน เอ็ม เอส Team นะครับนะใน Microsoft ว่า อาจารย์เพลงนี้เป็น major หรือ minor แต่ให้เราตอบมาก่อนนะ แล้วอาจารย์ถึงจะเฉลยให้นะครับ ถ้าใครอยากร่วมกิจกรรมดีๆแบบนี้ก็ทักเข้ามาได้ หาเพลงมาแล้วก็มาคุยกันนะครับ อาจารย์จะอธิบายเพิ่มเติมให้นะครับ นอกจากความรู้สึกแล้วมันจะมีเรื่อง ลึกๆข้างในด้วยนะว่าเป็น major หรือ minor นั่นเอง โอเควันนี้ก็นะครับ เสร็จสิ้นในเรื่องของดนตรีในชีวิตของทุกคนนะ ว่าเรา เรียนดนตรีมาเนี่ย เราต้องได้ยินเสียงเพลงอยู่แล้ว เราลองรู้มันขึ้นให้ลึกอีกนิดนึงได้ไหม นะครับ เราอาจจะเกิดความสนุกแล้วก็สนใจที่อยากจะศึกษาในเรื่องของ วิชาเอกดนตรีด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเรียนร้องเพลงกันในคาบหน้าไปครับ